สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ Maru Hub นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอน ลงดันของ King Legacy นะครับ ของผลแสงนะ ก็เลยครับรันโปรขึ้นมา แล้วก็เปิดซีขึ้นมาครับ กดเลือกหัวข้อที่3 Virtual แล้วก็กดเลือกดันนะครับ เลือก Easy หรือ Normal ผมจะเลือกเป็น Normal นะ แล้วก็ แล้วแต่นะครับผมตั้งเป็นอย่างนี้นะ แล้วก็กดลงดันเลยครับ ผมเลือกผลแสง เฮ้ย ไม่ได้ ผมจะลงดันคนเดียว ปล่อยให้เขาลงดันไปก่อนนะครับ โอ้ คลิปนานเลยเห็นไหม ถ้าเสียงรบกวนอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับ ถ้าใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรต่อก็พิมพ์ไว้ข้างล่างเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ ของมือถือนี่มีคนลงเยอะแยะแล้วครับ ของมือถือนี่จะคล้ายๆกันเลยครับ ก็จะสังเกตนะครับว่ามันฮิวไปด้วยแล้วก็ลงดันไปด้วยนะ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยครับ ลงดันของผลแสง King Legacy ของ Maru ครับ ถ้าเสียงผมเบาหรือเสียงรบกวนอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับ นี้ คลิปของผมก็น่าจะจบเพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้าอยากให้ทำอะไรก็ คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ไปแล้วครับ